นี่เนาะพี่น้อง เกี่ยวหญ้า หญ้านี่ก็หาหญ้ากะนี่นี่หญ้านี่นี่ง่วนมากิน สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ลงมาหัวหน้ากับอีแม่เนาะพี่น้อง สิเอา เอากระสอบมาเกี่ยวหญ้าและ มาแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องมื้อนี้ มองไปเห็นภาพถ่าย จากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ให้อีแม่แล้วไปแย่ก่อนนะเพราะว่าน้องตายยัง ไปเอากระสอบกับเกี่ยวเนาะเพื่อสิมาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าคุณแม่สิได้หรือบ่ได้ ได้บ่แม่ นี่ วันไหนหญ้า โอ้ ไปเกี่ยวหญ้าเดี๋ยวน้องตายสิเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วพี่น้องเอ้ยมัน ได้บ่แม่
สุดหอยปรัญญางต้องซ้ำเตือน
มองไปเห็นภาพถ่าย จากสุดท้าย คู่กันนี่เนาะ
เครื่องกระตะ
ไข่มดแดงเออใช่
อืม
อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวพาตีที่ละกระตาเดี๋ยวเบิ่งนะ ให้ทานผู้ส้มเบิ่งก่อน นี่ โอ้ไข่มดแดงมดแดงเกาะเกาะพี่น้อง นี่เนาะ
เออ
ปอ หมุดอู้แม่มามาเสียเอาออกให้หลายหลาย มาพี่มาพี่มาพี่
อืมตายแล้วกู
มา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  หมดหัวไข่มดแดงโอ้ยเดี๋ยวหมดหัวสะอีแม่
มาเป็นแบบ
นี่นี่เอาออกให้แน่นี่
ใส่
เดี๋ยวมันไต่ขึ้นแขนก่อน เดี๋ยวไปแย่ใช่ไหม
ในหิมห้องแหละ
ป้าเดี๋ยวหัวผุนเบิ้ง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เอามาพี่มาพี่ อันนี้ใส่ผิดก็แกน
นี่ก็ขึ้นน้องงัวของเขาเองเนาะ ห่วยห่วยอยู่
ละเอ้ย น้ำไหลเขา
เดี๋ยวสิไปเกี่ยวหญ้าก่อน ไปขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อ พี่พอแล้วอยู่
งั้นมาให้พ่อของเป่งไปผลเนาะให้ใหญ่เขา ตาย
ฮะ
คุดทางเป่งไปผลไป
เอาหอมแก้มเมื่อยบ่
ได้
ฮะ
เอาเสียมไปคุดทางเป่ง
เออ เดี๋ยว อยู่บ้านไหนแม่ยาหัน เออเออ ต้นนี่น่ารักนะต้นเนี่ย ต้นไม้ โอ้ยกล่องกล่องปิน โอ้ย ขาตั้งกล่องกะ อืมเนาะ ป้าวันเก่าอยู่นะว่าสิไปเกี่ยววันนั้นบ่มีอ่ะ อุ๊ย นั่งกอดกกเป้า เหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้มาหา จังแม่นโพดทะโน ดอกห้าอย่าพี่น้องเอ้ยสิไปเกี่ยวอยู่บ่อนใดเดี๋ยวบัด โอ้เบื้องนั้นเนาะ น้องตายจื้อแล้วไปเก็บหอยกับร้านมื้อนั้นเห็นอยู่ไปพี่น้องเดี๋ยวน้องตายสิพาไปเกี่ยว มื้อนี้ใส่ตะโปงและลงมาหุบตะโปงเดาะทง มันเป็นแพสัตว์เนาะ นี่เนาะพี่น้อง เกี่ยวยา ยานี่ก็หายากะนี่นี่ยานี่นึงว่ามันมากิน เกี่ยวบอลได้ดิ โอ้นี่ยาเนาะ โอ้ย โอ้ย ลมบอยวอย ใจล่องลอย ว่าเว โอ้ย แต่งตัวงามมาสิมาถ่ายแม่มาเกี่ยว คิดเด้คิดฮอดว่า ใจมันออกโอ้ย ลมอะไร ลม บอยบอย โอ้ยอยากทำได้ ใจล่องลอยว่า พี่น้องเอ้ยเกี่ยวยานี่ร่มร่มแบบนี้ ขึ้นไปมัดผมดีๆก่อน มัดผมดีๆจังสิอันนี้ มันดอกแห้งนะ ไป เดี๋ยวสิพาไป ส้มบรรยากาศบ่อนนั้นเนาะ หญ้าโคตรงามเลยพี่น้องหลอกหญ้าเนาะ มาสิเกี่ยวหญ้า <laughs> บ่มีอ่อนหญ้าไปแต่อีแม่มาเกี่ยว พุ่นนะ บ่อนดอก หญ้า ไปไหนวะเด้โอ้นี่ทางนี่ทางนี่ เด็กขามครัวนี่ก็ไป อันนี้ขามาหน้าคนอื่นได้นี่พี่น้อง พี่ท่านี่ นี่นะโอ้ เขาเจ้าสามหน้าบ่ได้อันนี้เขาพูดจนเบิด ป้าพี่น้อง เขาพูดจนเบิด เพราะน่ะมันยาวเด้ มาได้เดี๋ยวสกอยไข่มดแดงกินก่อน มื้อนี้เป็นบุญบ้าน เป็นโกะเนาะได้ยินแต่เสียงเขาเจ้า เทศ อู้พี่หยา นี่มาหอด จุดหมายปลายทางแล้ว เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขามไหนวะ มุนตะกกแกมานี่ย่านแตนตอดอยู่ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ป้าตัวดอกเนี่ยโคตรงามเลย ใช่ผูก นี่เนาะ อันนี้ก็คือ เมืองญี่ปุ่น ป้าโถดอกหญ้าคืองามแต่เด็ มันจะไปบ่อยนะ แถวนี้เขาเจ้ามีแต่บ้านเขาเนาะเขาเจ้าบ้านเอา นี่พี่น้อง ป้าโถ นี่นี่บ่อนนี้แหละ บ่อนนี้แหละพี่น้อง อ๋อนี่เปิดเปื้อนวัดก่อน เอาพี่น้อง นางมาพี่นาง เลาะไปเรื่อยๆ โอ้ยมันมาแท้นี่จักเถื่อค่ะเว้ย มาพี่มาพี่ เร็ว เฮ็ดหยัง ฮะ ฮะ เฮ็ดอิหยัง บ่ <laughs> ฮะ เอาสบายดีเบิ้ง เอานบสบายดีสิ เมาเบิ้งน่ะ เมาเบิ้งเนี่ยร้องเพลงมือไหนยังดอกเอาเบาเด้อ เร็ว เมาเบิ้ง เมาเบิ้งสบายดีพี่น้องเมาเบิ้ง เอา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  นี่เนาะจะเฮ็ดอีหยังอยู่ดิ ลงมาก็ไปหึ ลงมายัง โอ้ยบัดมือนั่นได้ร้องเพลงปากปากอยู่ ไปไปพู ไป <laughs> ไปนั่งมึงย่านี่ก้นเปื้อนเบิดหน้าวะพี่นั่ง โอ้ สาบหน้าวะฮะ <laughs> โอ้ยจักสิไปทางไหน โอ้ทางนี่เขามาพอยูทูบเบอร์ <laughs> โอ้ย มาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวหน้ามาพอยูทูบเบอร์พี่น้อง <laughs> เออ โอ้สบายดีสบายดี
เออสบายดีคือกัน
สบายดีพี่น้อง โอ้ผากซ่องเพิ่นได้เด้อนี่เพิ่นเฮ็ดซ่องใหม่ จังได๋ซ่อง YouTube จ้ะ เมาติดอ่ะ
พ่อจังไหน
ซ่อง YouTube จ้ะจังได
แม่แวดอินทิดา
เออแม่แวดอินทิดาเนาะเพิ่นเฮ็ดซ่อง YouTube
ช่อง YouTube ไปน้องก็เฮ็ดใหม่
<laughs> ฝากติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้อง เพิ่นกะ ถ่ายคลิปคือกันได้นี่ มื้อนั้นอีนางนี่บ่ฮ้องเพลง
อืม
เอา
ไอ้เงินบาท
ฮะ
ไอ้เงินบาท
โหจะถ่ายคลิปจะร้องเพลงจะได้เงินบ่เอาลองเบิ่งลองอยู่เบิ่งร้องเพลงหยัง สบายดีเบิ่งบ่เบิ่ง ไปไป
สบายดี เอฟ ซี นี่ดิ
สบายดี
เออจะร้องเพลงจะได้อีหยังมื้อน่ะ
ได้เงิน
ไปเอาให้ ฮะ ร้องเพลงอีหยังน่ะ ฮะ
นั่นเพชรแอลน้ำปัด
แอลรันปัดดอกเมืองหวานหนึ่ง <laughs> ไปเรียนน้ำเอื่อยตี้จังมือไปหรอ ฮะ พี่น้องพี่น้องลงมา หัวหน้าไม่เกี่ยวหยาแล้วก็บ้านะ ลงมาแถวนี้เด้อ ไปเกี่ยวหยาให้ง่วงกับบ่ได้หยาพี่น้องเอ้ยมันนี่ได้อีพ่อสิหาย ตอนนี้ก็ค่ำนะเดี๋ยวน้องตายสิขึ้นก็เนาะพี่ตาบาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงสมีเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อบ๊ายบาย